สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเล่าข่าวข้นในค่ำคืนนี้นะฮะเรามาดูอุบัติเหตุจากเครนถล่มที่ถนนพระรามสองนะครับประมาณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง บางขุนเทียนบ้านแพ้วนะครับอยู่ในช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตอนที่หนึ่งซึ่งถล่มลงมาตอนประมาณสักตีสี่ของวันนี้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับตอนนี้นะฮะตัวเลขมานิ่งอยู่ที่หกรายนะฮะท่านผู้ชมฮะหกราย ที่มีคนเสียชีวิตนะฮะเมื่อเช้าเราคุยกับทางท่านผู้ว่าสมุทรสาครท่านยังบอกว่าพบเนี่ยหนึ่งแล้วก็สูญหายสามนะครับตอนนี้นะครับรวมตัวเลขทั้งหมดหกรายนะครับ ก็จะมีนายอภิวัฒน์พระพันทางอายุสามสิบปีเป็นคนไทยฮะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครมีนายเอยานะครับ อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวเมียนมา
อืม
นะครับมีนายชิดโกโกเป็นชาวเมียนมาเสียชีวิตที่เกิดเหตุนะครับมีนายสุทัศน์บุญเรืองอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนไทยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาชัยมีนายเพียวโกโกสัญชาติเมียนมาแล้วก็มีนายอ่องเทียนเทเมียนมาคาดว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับคือหกคนเนี่ยนะครับ หกคนเนี่ยเขานับรวมหมดเลยรวมผู้สูญหายด้วยนะผู้สูญหายสองรายนะครับก็คือนายเพียวโกโกแล้วก็นายอ่องเทียนนะครับส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดเก้าคนด้วยกันนะทั้งหมดเก้าคนนะครับ
เออ
ในส่วนของการเยียวยาท่านรองผู้ว่านะครับก็ระบุว่าเบื้องต้นเหยื่อทั้งหมดจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือรายละ แปดแสนหกหมื่น นะครับส่วนผู้บาดเจ็บใช้เงินกองทุนดูแลจนกระทั่งหายเป็นปกตินะครับ นี่ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ ทางด้านของ ตำรวจทางหลวงนะครับได้แนะนำเส้นทาง ที่จะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ก็จะมีหลายคนที่ใช้เส้นทางล่องใต้ผ่านทางถนนพระรามสองอยู่เป็นประจำนะครับ ตำรวจบอกว่าใช้เวลาในการเคลียร์พื้นที่เนี่ยนะฮะประมาณสองวันนะ อย่างน้อยสองวัน
สองวัน
จากนั้นพรุ่งนี้ก็ยังไม่เสร็จฮะ
เออ
พรุ่งนี้ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญและต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการมาตัดนะเหล็ก ในการที่จะมาย่อชิ้นส่วนให้เล็กลงแล้วก็ขนย้ายไปนะครับ
อืม
นี่ครับ ก็ทางตำรวจทางหลวงนะครับออกประกาศประชาสัมพันธ์ปิดเส้นถนนพระรามสองนะครับช่วงกิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ดบวกหกร้อยบริเวณช่องทางหลักทั้งขาเข้าและขาออกนะครับช่องทางหลักนะ ผู้สัญจรยังสามารถใช้เส้นทางการจราจรช่องทางคู่ขนานได้นะครับขาเข้าเนี่ยสามช่องจราจรขาออกคู่ขนานยังใช้ได้
อืมอืม
แต่ก็รถจะติดหนักมากนะ
อืม
ฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงซะนะครับ ส่วนขาเข้ากรุงเทพนะรถจากทางใต้ให้ใช้ถนนเพชรเกษมขาเข้ากทมนะครับ รถจากสมุทรสงคราม บางโทรัตให้ใช้ทางหลวงสามเจ็ดห้ามุ่งหน้าเข้ามาที่บ้านแพ้วสมุทรสาครไปออกทางนครปฐมขึ้นถนนเพชรเกษมเข้าถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ นี่ครับ ส่วนขาออกนะรถจากกทมให้ใช้ถนนบรมราชชนนีเข้าถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าลงใต้นะครับ รถจากต่างระดับบางขุนเทียนใช้ถนนเลียบชายทะเลบางขุนเทียนเข้าตัวเมืองมหาชัยนะไปทางสมุทรสาครมหาชัยนะแล้วก็อ้อมไปตรงถนนพระรามสองที่มันจะเลยจุดที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว
อื
นะ
มอืม
นี่ครับ
นี่นะฮะส่วนสาเหตุนะครับ สาเหตุของการพังถล่มลงมาในครั้งนี้นะฮะอยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ว่าทางนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยนะครับศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาก ก็อธิบายสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับว่าโครงสร้างเหล็กที่พังถล่มเป็น
มันหนักเท่าไหร่กันแน่น้ำหนักที่แน่ชัดเพื่อที่เวลาเราวาง
โครงถัก
เราเอาเครนมาวาง
เหล็กเลื่อนนะฮะโครงถักเหล็กเลื่อน
เราจะได้รู้ว่า เรามีอยู่
ทำหน้าที่ยกชิ้นส่วนสะพานหรือว่า segment ให้วางตัวในแนวเดียวกันก่อนจะมีการยึดชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ด้วยการดึงลวดอัดแรงโครงถักเหล็กที่ใช้มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช้คู่กันสองตัวเพื่อยกชิ้นส่วนสะพาน พังถล่มลงมาน่าจะเกิดขึ้นในตอนที่มีการติดตั้งติดตั้ง segment นะก็คือกระบวนการก่อสร้างที่แบ่งโครงสร้างใหญ่ออกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆไม่ใช่เป็นขั้นตอนของการเลื่อนโครงถักไปข้างหน้านะ น่าจะเกิดจากตอนที่ติดตั้งนี่แหละเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ทางผู้รับเหมาต้องให้ข้อมูลผมนิดนึงว่าว่าแต่ละท่อนตรงเนี้ยมันหนักเท่าไหร่กันแน่น้ำหนักที่แน่ชัดเพื่อที่เวลาเราวาง เราเอาเครนมาวางเนี่ยเราจะได้รู้ว่าไอ้เครนที่เรามีอยู่เนี่ยหนึ่งมันใหญ่พอไหมสอง มันจะจับประคองยังไงแล้วก็พอจับประคองเสร็จมันจะต้องมีคนงานเนี่ยมีคนงานทีมงานเนี่ยที่ไปตัด ตัดตัดพวก ข้อต่อออกจากแยกออกจากกัน เพื่อเพื่อให้เครนเนี่ยมันสามารถจะยกประคองก็ไม่แกว่ง นะครับก็เดี๋ยวดูแนวทางเบื้องต้นน่าจะต้องคอยคอยทยอยรื้อจากข้างบน นะครับเพื่อให้ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยพอเรายกออกก็จะได้นำผู้เสียชีวิตออกได้ เราคงต้องใช้เครนขนาดใหญ่แน่ๆอยู่แล้ว แต่เครนขนาดใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีนะครับมีมีหลายร้อยตันเนี่ยเราเรามีแน่นอนแต่ว่า จะต้องเลือกใช้ขนาดไหนที่เหมาะสมทางผู้รับ
นี่ก็มีแต่ข้อสันนิษฐานนะฮะ
ว่าแต่ละท่อนตรงเนี้ยมันหนักเท่าไหร่
สันนิษฐานอย่างนี้นะฮะ เอ่อข้อแรกเนี่ยตำแหน่งที่เกิดการวิบัติของโครงถักเหล็กเกิดขึ้นที่ใกล้เสาซึ่งเป็นจุดที่มีค่าแรงเฉือนสูง และตอนที่เกิดการพังถล่มมีข้อมูลว่ามีการยกชิ้นส่วนครบทั้งช่วงเสาและจัดแนวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแสดงให้เห็นว่าโครงถักเหล็กอยู่ในภาวะที่รับน้ำหนักเต็มที่ค่าแรงเฉือนที่เกิดขึ้นจึงมีค่าสูงจนอาจทำให้ชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งของโครงถักดุ้งหรือว่าหักขาดนะฮะประเด็นต่อมาก็คือ พี ที bar ที่ใช้ในการหิ้ว segment อาจเกิดการขาดหรือหลุดร่วงลงมาทำให้น้ำหนักเสียสมดุล ประเด็นที่สามโครงเหล็ก winch ที่ใช้ยก segment ที่ตั้งอยู่บนโครงถักเหล็กสามารถเลื่อนไปมาได้มีน้ำหนักมากหลายสิบตันอาจจะหลุดออกจากรางนะฮะแล้วก็ประเด็นที่สี่จุดยึดหรือว่ารอยต่อระหว่างโครงถักเหล็กโดยใช้สลักเกลียวหรือว่าท่อนเหล็ก พี ที bar มีการใช้วัสดุที่ได้คุณภาพมีการรับน้ำหนักที่พอเพียงหรือไม่นะอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ
อืม
ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ นี่นะฮะ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ โอ้โห
ก็วันเดียวไม่เสร็จแล้วฮะต้องใช้เวลาสองวัน
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
อืม
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
ก็หนักไปทางค้นหาร่างของคนที่ติดอยู่อะ
ค้นมันก็ไม่ได้ด้วยมันก็ต้องรื้อออก
อืม
ใช่ไหมมันก็ต้องรื้อออก นี่ท่านผู้ชมฮะ ไอ้เครนเนี่ยซึ่งเอาไว้ยกยกบรรดา เอ่อเหมือนกับทำเป็นบล็อกอะ
อืมอืม
เพื่อที่จะไปหล่อไอ้ไอ้ ยกไอ้แท่นปูนเข้าไปไอ้ตรงผิวถนนเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่
ยกขึ้นไปไอ้ตรงนั้นมันถล่มลงมาท่านผู้ชมฮะโอ้โหเรื่องใหญ่เลย เสียหายมากฮะ
อืม
เสียหายมากมูลค่านี่แบบโอ้โห เมื่อ เอ่อถนนเส้นนี้ไม่สามารถที่จะให้รถผ่านไปได้ต้องให้รถไปทางอื่นนะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจการค้าในสองเส้นทางในช่วง สองสาม วันเนี่ยเสียหายมาก
อืม
เสียหายมากจริงๆนะ ไม่มีใครผ่านเนี่ย ร้านค้าก็ปิดได้เลยอ่ะ
อืม
ร้านค้าปิดได้เลยนะปั๊มเปิมอะไรต่างๆเรียบร้อยเลยฮะหมดเลย ดูสิฮะ เห็นไหมทำไมจึงต้องปิดสองช่องทางด่วนนะก็เพราะเป็นอย่างนี้มันคาไว้ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
อืม
จะเริ่มจากตรงไหนยังไงใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดูสิฮะ สองวันจะพอหรือเปล่า เผลอๆอาจจะกินรวบไปถึงวันอาทิตย์ด้วย
อืม เพราะถอน
วันนี้วันนี้ทางสำนักข่าวออนไลน์นะครับ National World ของอังกฤษเขารายงาน Thailand four kill ตอนนั้นเขารายงานคือยังมีแค่ผู้เสียชีวิตสี่คนนะ four kill and ten injured after crane นะ collapse onto motorway notorious for never ending construction work นะเขาบอกเลยนะคือถนนเส้นเนี้ย never ending สร้างไม่เคยเสร็จ
สร้างไม่เคยเสร็จ
มอเตอร์เวย์เนี่ยมอเตอร์เวย์นี้สร้างไม่เคยเสร็จเขาพาดหัวเลยนะฮะ สื่อจากอังกฤษนะครับ แล้วก็ ทาง Daily Mirror ของอังกฤษ แชร์เนื้อหาข่าวเดียวกัน แต่ใช้พาดหัวข่าวนะครับว่า Thailand Crane Disaster Kill โฟร์ นะครับ as structure collapse on motorway นะครับ อันนี้ก็รายงานธรรมดา แต่ว่ารายงานจากเจ้าแรกเนี่ยบอกเลยนะเกิดอุบัติเหตุบนถนนที่สร้างไม่เคยเสร็จท่านผู้ชมฮะ Never ending ดูสิฮะ
ต่างประเทศเขายังรู้เลย
โอ้โหดูสิ
ดูสิ
เสียชื่อจริงๆ
อืม
นะ
ปิดฮะ ท่านผู้ชมครับ ก็ หลังจากที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าโรงงานอย่าง ที่เพิ่งมีการปิดตัวไปกระทันหันนะครับโรงงานรถยนต์ปิดกิจการกระทันหันแล้วก็ทำให้คนต้องตกงานประมาณสักแปดร้อยคน จากที่เคยได้โบนัส สี่ห้า เดือนนะครับก็ หลายๆคนก็มีการโพสต์คลิปนะฮะอำลากัน โรงงานแห่งหนึ่งนะครับปิดกิจการกระทันหันทำให้ คนงานแปดร้อยคนต้องตกงาน มีผู้ใช้ TikTok ชื่อว่ากาวินช้อปปิ้ง เขาโพสต์คลิปบรรยากาศการร่ำลาหลังจากที่โรงงานปิดตัว มีการเขียนข้อความ ทำงานมาสิบสองปีสองเดือนยี่สิบสองวัน และแล้วก็เดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายของการทำงานของการเป็นพนักงาน YNP อาจจะลองดูคลิปนี้นะฮะ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก
โอ้โหเพลงเศร้าเลย
ใช่
เป็นโรงงานผลิตอะไหล่ยานยนต์นะฮะอย่างบัญชีของคุณกาวินเนี่ยเขาโพสต์นะครับขอบคุณบริษัทที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองคอยบังแดดบังฝนให้โอกาสในการทำงานแล้วก็ขอบคุณมิตรภาพจากพี่ๆเพื่อนๆโบนัส สี่ห้า เดือนเงินบวก สามหมื่น ก็ได้กันมาแล้วไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นกับโรงงานของเรา ปิดกิจการตกงานต้อนรับปีใหม่ใครที่มีงานไว้กอดแน่นๆ
อืม
ใครเหนื่อยก็พักแล้วลุกขึ้นสู้ต่อนะครับอีกคนหนึ่งก็โพสต์ใน TikTok นะฮะของคุณแจ๊ส จี เค เนี่ย
อืม
เขาโพสต์นะครับว่าบริษัทไม่ไปต่อขอปิดกิจการเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดแปดร้อยกว่าคนอะไหล่ยานยนต์ตกงานตอนแก่ที่อื่นเขาประกาศโบนัสที่นี่ประกาศปิดสู้กันต่อไปเรามันนักสู้นะฮะ แล้วก็ยังมีบอกว่าสิบเก้าปีที่ผ่านมาในเครื่องแบบนี้ขอบคุณมากๆที่ผ่านมา ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาตกงานตอนแก่ นะฮะ
บอกตัวเองต้องจำเอาไว้มึงคือนักสู้ ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาใหม่ ยังมีคน ที่คอยส่งกำลังใจ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ก็อย่างที่เขาบอกครับ
คนตกงานถ้า
บางทีของแบบนี้เนี่ยมันไม่ทันตั้งตัว
ใช่ใช่
ประกาศโป้งออกมาเดียวทีเดียวห้าร้อยคนแปดร้อยคนแล้วดันมีชื่อเราด้วยเนี่ย มันตั้งตัวไม่ทันจริง
คือบางทีก็ถ้าระดับนี้ก็คือปิดโรงงานเนี่ย
ๆเออใช่
ใช่ไหมมันคือปิดโรงงานเนี่ย
ใช่
ทุกคนก็โดนหมดนะทีนี้คนที่เอ่อมีอายุแล้วแล้วก็มีครอบครัวด้วยอันนี้ เครียดเลยนะฮะ ให้กำลังใจนะฮะ ลองดูนะครับลองเอ่อพึ่งพาทุกช่องทางของทางกระทรวงแรงงานนะฮะ ลองดูครับ แล้วก็ด้วยความห่วงใยจึงโพสต์บอกเอาไว้คนที่มีงานอยู่กอดงานไว้แน่นๆ
อืมอืม
กอดงานไว้แน่นๆนะตั้งใจทำหน้าที่ทำงานให้ตัวเองอย่าขาดตกบกพร่องนะครับ ลำบากนะฮะ ท่านผู้ชมว่าวันนี้ครม.สัญจรที่เชียงใหม่นะครับได้เห็นชอบหลักการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะครับก็ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่โฆษกคุณเจรยุห่วงทรัพย์ได้แถลงนะครับว่าที่ประชุม เห็นชอบในหลักการตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนนะครับเอ่อเบี้ยผู้สูงอายุ จากเดิมเนี่ยนะครับเบี้ยผู้สูงอายุถ้าท่านอายุหกสิบถึงหกสิบเก้าท่านเคยได้เดือนละหกร้อยจากนี้ไปจะเป็นเจ็ดร้อยฮะ ต่ำสุดคือเจ็ดร้อยนะครับอายุเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าก็ไล่ขึ้นไปเป็นจากที่เคยได้เจ็ดร้อยก็จะเป็นแปดร้อยห้าสิบ
อืม
อายุแปดสิบถึงแปดสิบเก้าจากเดิมเคยได้เดือนละแปดร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทฮะ นี่นะครับแปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองยันแปดสิบเก้าท่านได้เดือนละ หนึ่งพัน อายุเก้าสิบปีขึ้นไปนะฮะจากเดือนละพันที่ท่านเคยได้จะเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นี่ท่านผู้ชมฮะ สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุนะเห็นไหมฮะ คุณธีระเราต้องไปให้ถึงนู่นนะเก้าสิบนะเราดูไว้เลยนะเราจะต้องเอาเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จากรัฐบาลให้ได้
ต่อเดือน
ต่อเดือนนี่ฮะ
เราต้องไปให้ถึงเก้าสิบ
เราต้องไปให้ถึงนะ
เออ
เราต้องแบบ ติ้งบิ๊กเราต้องมองไปไกลๆอย่ามาชวนมองเพียงแค่แปดสิบถึงแปดสิบเก้านะเราจะไปถึงเก้าสิบ
เพื่อได้เพื่อได้พันสองร้อยห้าสิบ
ใช่ นี่ฮะ นี่เราจะต้องฟันความจริงเงินพันก็จะได้แล้วถ้าไปให้ถึงอายุแปดสิบ
อืมอืมอืม
ก็ได้ หนึ่งพัน แล้ว จากเดิมเนี่ยได้ได้แปดร้อยนะเขาให้เป็นพันหนึ่งเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็เบี้ยคนพิการนะครับจากเดิมเนี่ยได้แปดร้อยถึง หนึ่งพัน เป็นขั้นบันไดก็ปรับเป็น หนึ่งพัน หมดฮะ พิการอะไรก็ตามแต่เอาไปเลย หนึ่งพัน
ครับ
นะครับแล้วก็อุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับจากเดิมจะให้นะครับเออน้องเนี่ยเกิดมาได้ เดือนละหกร้อย แล้วก็ต้องดูครัวเรือนด้วยนะฮะครัวเรือนต้องมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสนนะจึงจะได้เดือนละหกร้อยจากนี้ไปนะครับ เอาไปเลยหกร้อยไม่ต้องดูรายได้ของครัวเรือนนะ
อืม
ครัวเรือนได้อาจจะมีรายได้แสนสองแสนก็ได้หกร้อย และให้ตั้งแต่อายุสี่เดือนนะ
อืม
ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะ
อืม
ได้เลย
ได้เลย
ได้เลยฮะ
ไม่ต้องดูรายได้ครัวเรือนด้วย
ใช่และไม่ต้องรอออกมาเมื่อเดือนที่เก้า
อืม อืม
อยู่ในอยู่ในท้องเนี่ยสี่ห้าเดือนได้แล้ว
อ๋อ
ได้แล้วนะ
เออเออเออ
นี่ครับ อ่า ไหวไหมฮะ จะลองทำสักคนไหมฮะเพื่อเอาหกร้อย
โอ้ไม่ไม่ไหวแล้ว
ฝันให้หมดเลย
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหม นี่
นี่นะท่านผู้ชมครับวันนี้ทางโฆษกธนาคารแห่งประเทศไทยคุณชยาวดีชัยอนันต์พูดถึงเศรษฐกิจและการเงินประจำเดือนตุลาคมนี้ที่ผ่านมา บอกว่าปรับดีขึ้นนะฮะจากเดือนกันยายนหลักๆก็เป็นผลมาจากรายรับภาคการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นฤดูของการท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นก็เลยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสหรัฐแล้วก็เยอรมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้เกิดการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นไปด้วยรวมถึงการบริโภคของภาคเอกชนก็ปรับตัวดีขึ้นส่วนหนึ่งได้รับผลดีมาจากมาตรการเงินโอน หนึ่งหมื่น บาทก็สอดคล้องกับกิจกรรมในภาคการค้าที่เพิ่มขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะพวกสินค้าคงทนแล้วก็ไม่คงทนแต่เศรษฐกิจในบางส่วน ยังชะลอตัวจากปัญหาเชิงโครงสร้างแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันนะครับภาคผลิตแล้วก็การส่งออกของไทย ประเมินจากผลกระทบของสงคราม แล้วก็ผลจากการที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
เออ
ก็พบว่าช่วงที่ผ่านมามีการฟื้นตัวช้านะครับภาคผลิตและการส่งออกของไทยฟื้นตัวช้าโดยเฉพาะกลุ่มที่ ถูกกระทบจากการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเพราะว่าสินค้าจีนล้นตลาดเข้ามากระทบกับสินค้าของไทยจนไม่สามารถขยายการเติบโตได้ อย่างเช่นสิ่งทอ เครื่องนุ่งห่มเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็พวกปิโตรเคมีนะครับมีแนวโน้มว่ามันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นคำว่ารุนแรงนี่หมายถึงปัญหานะฮะ
เออ
มันรุนแรงขึ้นจากการแข่งขันทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศ นี่นะฮะเพราะว่ามีการขยายฐานการผลิตเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าของจีนต้นทุนการซึ่งต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเพราะว่าจีนผลิตสินค้าที่มีปริมาณมากกว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนทำให้มีสินค้าคงเหลือออกมาขายในต่างประเทศมากขึ้น นี่นะฮะ จากข้อมูลพบว่าการเปลี่ยนแปลงดุลการค้าระหว่างไทยและจีนนะฮะไทยขาดดุลฮะ ไทยขาดดุลการค้ากับจีนเพิ่มมากขึ้น จาก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เมื่อปี สี่สิบสาม เป็น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยขาดดุลนะฮะก็ก็แสดงว่านำเข้าของเขานำเข้าจากจีนเนี่ยเข้ามาเยอะเยอะกว่าไทยที่ส่งออกออกไปนะครับสินค้าที่ไทยขาดดุลก็จะเป็นสินค้าที่มีราคาสูงกว่าจีนขาดดุลไทยเช่นอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์อย่างนี้เป็นต้น สำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายนที่ผ่านมา ตามหมวดพลังงาน จากผลของฐานต่ำในปี หกหก มีมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐ หมวดอาหารสดลดลงจากราคาผักตามผลผลิตที่เพิ่มขึ้นหลังจากน้ำท่วมคลี่คลายลงอัตราเงินเฟ้อทรงตัวนะครับ หมวดอาหารปรับเพิ่มขึ้นในขณะที่หมวดที่ไม่ใช่อาหารปรับลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็แนวโน้มครับ แนวโน้มระยะต่อไปกิจกรรมทางเศรษฐกิจยังมีแรงส่งจากภาคท่องเที่ยวและบริการ ในขณะที่การส่งออกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ค่อยๆทยอยฟื้นตัวขึ้นมาแต่มีบางอุตสาหกรรมที่ยังคงได้รับผลกระทบจากปัจจัยเชิงโครงสร้างและการแข่งขันที่สูงขึ้น นี่นะฮะ ก็พูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจในเดือนตุลานี่ของเดือนตุลาคมนะฮะที่ผ่านมา
เออ อืม
นี่นะฮะก็ดูแล้วเนี่ย เอ่อภาคของการส่งออก แล้วก็เรื่องของสินค้าจากจีนที่เขาผลิตเยอะแล้วก็ถูกนั้นส่งผลต่อไทย
เออ
นะส่งผลต่อไทยนะครับ
วันนี้ประชุมครม.นะฮะ นายกอุ๊งอิ๊งก็ได้ตอบคำถามนักข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนนะฮะคุณสนธิลิ้มทองกุลบอกว่าวันที่สองธันวาคมนี้วันจันทร์นะฮะจะไป ยื่นหนังสือนะครับถึงนายกให้ชี้แจงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ วันนี้นักข่าวก็เลยถามนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ
ให้ได้มากที่สุดนะคะ
ถึงเรื่องของการที่คุณสนธิ
ถ้าเรากำลังจะไปประเทศไหนแล้วเขามีม็อบเราก็อาจจะไม่อยากไปใช่ไหมคะ
จะมายื่นหนังสือให้กับท่านเนี่ย จะรับไหมนะจะรับหนังสือจากคุณสนธิด้วยมือของของตัวนายกเองเลยไหม
ฉะนั้นอันนี้ก็มันกระทบต่อการท่องเที่ยวแล้วก็ประเทศแน่นอน แต่ว่าแน่นอนว่า ถ้า ได้ได้เยอะเลยนะคะก็เดี๋ยวขอให้เราต้องรักษาความสงบในประเทศให้ได้มากที่สุดนะคะแน่นอนแล้วว่าถ้าเรากำลังจะไปประเทศไหนแล้วเขามีม็อบเราก็อาจจะยังไม่อยากไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มันต้องกระทบต่อการท่องเที่ยวแล้วก็ประเทศแน่นอนนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าประชาชนนะคะมีข้อเรียกร้องหรือว่ามีข้อที่อยากเสนอต่อรัฐบาลนะคะเรามีกระบวนการในการรับฟังเสียงของประชาชนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการยื่นจดหมายหรือเป็นการอะไรเงี้ยเราเรามี process ของมันอยู่แล้วนะคะคงไม่ได้มีอะไร พิเศษในเคสไหนนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะต้องมีการวางเคสใหม่เรื่อยๆนะคะก็อยากให้เป็นตามตามกฎตามกระบวนการมากกว่าค่ะอีกสิ่งที่เดินหน้าตอนนี้เรื่องเดียวนะคะคือเรื่องของการตั้งคณะกรรมการในการเจรจาระหว่างสองประเทศนะคะแล้วก็ในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เองเนี่ยเราจะได้มีการให้ข้อมูลประชาชนเรื่อยๆนะคะว่าในนั้นมีเนื้อความอย่างไรบ้างส่วนในเรื่องของเดินต่อไม่เดินต่อเดี๋ยวเราผ่านคณะกรรมการคุยกันสองประเทศดีกว่า สามารถยกเลิกได้เลยในประเทศเดียวไหมจริงๆก็สามารถยกเลิกได้นะคะตามหลักของกฎหมายแล้วนะคะแต่ถามว่าเราควรจะยกเลิกฝ่ายเดียวไหมเนี่ยเมื่อมันเป็นเรื่องของระหว่างประเทศนะคะอันนี้ก็ต้องมีการคุยกันก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าควรหรือไม่ควรคุยกันก่อนระหว่างสองประเทศเพื่อการ สร้างความไม่แตกแยกนะคะขอให้มั่นใจตรงนี้ไว้อย่างหนึ่งว่าดิฉันเองเกิดในแผ่นดินนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะเห็นที่ไหนดีกว่าบ้านเรา
มีการยกพระบรมราชโองการของในหลวงรเก้าค่ะที่ประกาศ ใหม่ที่มาพิจารณาด้วย
ในนั้นเราได้ดูเนื้อหาในนี้อย่างละเอียดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัญหาเราเราไม่ชนกับปัญหากันแน่นอนเราต้องค่อยๆร่วมกันแก้ไขเรา
อืมตอนแรกนายกก็บอกเพราะนักข่าวถามนะว่าคุณสนธิเนี่ยเออเหมือนกับมีมีหางเสียงมีคำพูดประมาณว่าถ้าจำเป็นก็อาจจะต้อง นัดชุมนุมลงถนนเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตนะนายกก็เลยบอกนะครับว่าเอ่อถ้าเราจะไปประเทศไหนเนี่ยประเทศนั้นมีม็อบเนี่ยเราก็คงไม่อยากไป
อืม
มันเสียบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับและตอนนี้ก็เป็นช่วงของการท่องเที่ยวถ้าประชาชนมีข้อเรียกร้องหรือข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลก็มีกระบวนการในในการรับฟังเสียงของประชาชนอยู่แล้วนะครับแต่ว่า นายกก็บอกว่าก็ไม่ได้อยู่รับ ไม่ได้อยู่รับหนังสือจากมือของคุณสนธินะ
อืม
ไม่ได้อยู่นะครับ
อืม
นักข่าวก็ถามว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่หลายฝ่ายมองว่าเราสามารถยกเลิกเองฝ่ายเดียวได้นะ คุณแพทองธารก็บอกว่าตามหลักของกฎหมายแล้วเนี่ยจริงๆสามารถยกเลิกได้นะอย่างเมื่อวานก็พูดคุยกับนายกสิงคโปร์ไม่มีประเทศไหนอยากจะขัดแย้งกันอยู่แล้วดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟเราจึงต้องทำให้คนในประเทศของเราเข้าใจ และการตกลงในเรื่องนี้ควรจะเป็นการพูดคุยกันระหว่างสองประเทศเพื่อความไม่แตกแยกนะครับส่วนประเด็นนี้มีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่นะครับ เอ่อก็อาจจะเป็นประเด็นทางการเมืองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะประเด็นการเมืองก็มีมากมายอยู่แล้วในทุกวันนะแต่เรื่องระหว่างประเทศเป็นเรื่องเซนซิทีฟเพราะหากเป็นคำพูดของนายกหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่สื่อสารออกไปประเทศอื่นๆก็จะรับสิ่งที่พูดออกไปเลยเพราะฉะนั้น ทางเราพยายามสื่อสารด้วยความระมัดระวังและเห็นอกเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะและตอนนี้พื้นที่ที่เราพูดคุยกันยังเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ยังไม่มีการเคาะอะไรทั้งสิ้น ทั้งเราและกัมพูชาก็ยังไม่มีใครเสียผลประโยชน์อะไรในตอนนี้และแน่นอนว่าส่วนตัวเป็นนายกของประเทศไทยไม่มีทางเห็นประเทศใดสำคัญไปกว่าประเทศไทยดังนั้นขอให้มั่นใจตรงนี้นะ
อืมอืม
ก็ฟังแล้วอาจจะงงๆนะเรานักข่าวถามว่า มีหลายฝ่ายมองว่าเออ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยเราสามารถยกเลิกได้เองฝ่ายเดียวนะ คุณอุ๊งอิ๊งก็ตอบว่าตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยจริงๆก็สามารถยกเลิกได้อย่างเมื่อวานก็คุยกับนายกสิงคโปร์ก็ตั้งใจฟังนะอย่างเมื่อวานก็คุยกับนายกสิงคโปร์นึกว่าท่านจะพูดอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างเมื่อวานก็คุยกับนายกสิงคโปร์ไม่มีประเทศไหนหรอกเขาอยากจะขัดแย้งกันอยู่แล้วดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟ
ตัดบทอย่างนี้เลย
เออ
มันยังไม่จบความว่าคุยกับนายกสิงคโปร์แล้วยังไงใช่ไหม
เออคุยอะไร เกี่ยวอะไรกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
เออ
ใช่ไหม
เออ
เมื่อวานนี้ยังคุยกับนายกสิงคโปร์อ๋อนักข่าวก็ฟังฟัง แล้วเธอก็บอกว่าเออไม่มีประเทศไหนหรอกอยากจะขัดแย้งกันดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟเราจึงต้องทำให้คนในประเทศของเราเนี่ยเข้าใจ
อืม
และตกลงในเรื่องนี้ควรจะเป็นการพูดคุยกันระหว่างสองประเทศเพื่อความไม่แตกแยก และคุณอุ๊งอิ๊งไปยกตัวอย่างคุยกับนายกสิงคโปร์ เรื่องอะไรคุยทำไม
เออ
หรือว่าคิดอะไรไม่ทัน คิดถึงอะไรก็พูดไปเลย พูดไปเรื่อย
ไม่ปฏิปต่อกัน
ไม่ปฏิปต่อเลยฟังไม่ได้ความเลย
อืม
นะ เออยังไง
นี่นะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมนะท่านผู้ชมครับก็วันนี้ทางรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุนหวชิระบอกนะครับว่า รายชื่อของกิติรัตน์ ณ ระนองซึ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นถูกเลือกให้เป็นบอร์ดประธานบอร์ดแบงก์ชาติกับชื่อของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในบอร์ดแบงก์ชาติสองคนก็คือคุณชุนหจิตสังใหม่
อืม
อดีตรองปลัดกระทรวงการคลังกับคุณพรอนงค์บุษราตระกูลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ทั้งสามคนนี้เนี่ยยังไม่ได้เสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.
อืม
คาดว่าอาจจะเป็นประชุมครม.ครั้งต่อไปนะแต่ว่าถามว่าได้รายชื่อยังได้แล้วนะ
เออ
เออ
เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไปติดตามข่าวในพระราชสำนักและเดี๋ยวกลับมานะวันนี้คดีดังๆทั้งหลายมีความคืบหน้าหมดไม่ว่าจะเป็นเมียทนายตั้มปลดได้ประกันอีกนะแล้วทนายก็บอกเลยว่าคงจะไม่ยื่นแล้ว
ครับ
อยู่ในคุกยาวเลยนะแล้วก็สามารถ นายนายสามารถเนี่ยมีมีผู้เสียหายมาแจ้งความว่านายสามารถเคยไปตบทรัพย์เขาห้าแสนนะและยังมีอีกหลายคดีนะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าครับ